สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวนกล้วยไข่เงินล้านนะครับวันนี้ไถพลิกหน้าดินนะครับ ไถกลบโดลไม้นะครับจากป๋าเหนาะนะครับ ป๋าเหนาะใช้บริการป๋าเหนาะอีกแล้วนะครับวันนี้ นะครับ ไถผัน7นะครับ ตอนระเบิดหน้าดินนี่คือไถผาน4นะครับ ก็เลยได้ละเอียดขนาดนี้นะครับโอเคแล้วครับ แล้วก็ขุดสระเรียบร้อยแล้วนะครับขุดสระเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับเสร็จเมื่อ ทุ่มครึ่งนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยทุ่มครึ่งนะครับ เมื่อเช้ามาก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูไปถ่ายให้ดูนะครับ แบบกำลังสเก็ตแบบออกมานะครับ กำลังสเก็ตแบบออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอาออกมาเป็น รายละเอียดปลีกย่อยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับกำลังทำที่ป๋าเนาะก็เลยโทรมาว่าอยู่ไหน ก็เลยมาคุยกันเรื่องรายละเอียดว่าประมาณไหน นะครับแล้วก็ส่งงานวันนี้ นะครับก็จะเมนก็เป็นเมน3 นิ้วนะครับ เมน3 นิ้วมาถึงตรงแค่วาล์วนะครับ ลุงเราก็จะเซาะให้ได้เป็นแนวเลยนะครับ เป็นแนวเลยถนน2 เมตร 60นะครับ ก็คงจะไปต้องตัดตอออกนะครับตัดตอแนวยางออก นะฮะ โอ้โหก็แกะออกมาเลยนะครับ เมื่อเช้ามาออกแบบนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไปสเก็ตลง ใน A4 นะครับเอา A4 ติดกัน ใน ตีโค้งครับตีโค้งฟ้ามา โอเค นี่โอ้ฝุ่นคุ้ง กลับอีกรอบหนึ่งไม่ เริ่มเข้าไป ลุงก็บอกว่ามันใช้ได้เลยนะเพราะว่าไม่ต้องเอาโรตารี่มาตีก็ได้ ครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องงบประมาณด้วย ตอนนี้กำลังหาแหล่งเงินทุนอยู่ <laughs> โอ้ย ขุดสระนะครับก็ตกไป 8,000 นะครับ 8,000 8,900 นะครับ 8,900 เดี๋ยวผ้ายางนะครับผ้ายางก็จะเป็น 0.33 นะครับ 0.33 มิล ความหนานะครับ ก็จะได้ขนาดไซส์สระที่ขึ้นมาโปะบ่อประมาณ50 เซน นะครับโปะขอบบ่อแค่นั้นนะครับแล้วก็ฝังปลายมัน ก็จะเป็นไซส์ 16 คูณ 22 นะครับ คูณ 3 คูณความลึก3 เมตรนะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ 21,000 นี่ฮะ แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ กับระบบน้ำนะครับ คงจะสเก็ตมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ